นมผิง
ที่ลงเหมือนเดิมใช่ไหม
ลงมาเลยพี่
น้ำผิง
เออ
รู้จักโนหนึ่งการคุมไฟที่เก่งที่สุดในประเทศปะไอ้น้อง
ไม่เยสโด
เฮ้ย
หมายถึง MinORu เหรอวะ
รู้แล้ว
<laughs> ไอสัตว์ชงคุยแล้ววะน่ะ
<laughs>
<laughs> ให้เครดิตบ้างดิเฮ้ยให้เครดิตบ้างดิเฮ้ย
อ๋อเฮ้ยเมื่อวานก็ได้เครดิตให้เต็มสูบไปแล้ววะเพื่อน
ยอด เออเมื่อวานผมก็ไปกินลมเพื่อให้พี่โชว์นะเว้ย
เออวิ
เออ
มอโซ่ไอ้ควายเล่นอย่างโง่ไอ้เหี้ย
เป็นไง
<laughs>
<laughs> ไม่รู้จักขึ้นพร้อมกัน
มันพร้อมกันเลยพี่แต่
ยึดแม่
มันพร้อมกันเนี่ยเฮียเดินมาซ้ายกับขวาไงไอ้เฮีย
มันเดินมันปิดอ่ะ โอ้ยเดินแม่งปิดเฉยกูละ
อ๋อ
เออ
งง
ลาเบน
โผล่ไปโผล่ไปพร้อมกัน
ลาเบนเยอะมากอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
<laughs> อะไรนะ
ลาเบนมี เอ็ม เอ็ม แล้วหนึ่งอ่ะกูจำได้
กูเห็นบินไปประมาณสิบสิบกว่าตัว
อ๋อน่าจะเป็น เอ็ม เอ็ม แล้วก็ทางเพอร์เพหมุดอะไรพวกนั้นอ่ะ
แม่
โอ้
กูได้แล้ว เอ็ม สี่ เพื่อนรัก
อุ้ย
วงซ้ายพี่
เฮ้ยพี่เฮ้ยแค่ขึ้นภารกิจเหรอพี่
โอเค
โอเค
วาย โอ
ป่วยอะไร
ตัวร้ายตัวร้าย
อ๋อ โอเค
ก่อนเคยร้ายร้ายร้าย
แต่ตอนนี้ เอ็ม ซี ยิงไม่โดน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะใครวะยึดแม่
เอ้ย
เฮ้ย
พี่เอกพี่เอกเป็นพี่เอก
เนี่ยเดี๋ยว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 นี้มึงอัพขั้นเหรอฮะ
ไม่ใช่หมายถึงใครเป็นคนยิงไม่โดน
อ๋อ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยแล้วไปได้ไอ้เหี้ย
หมายถึงใครยิงไม่โดนไม่ได้
ไอ้สัตว์
ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าใครด่า
โอ้ นึกว่าลักแมนก้าวร้าว
เอาแล้วเออจะก้าวแล้ว ใต้ก้าวราวใช่หืม
มันแค่เป็นช็อตมันแค่เป็นวันเฉยๆ
วิ่
เออเป็นแค่เป็นบ้านใช่พี่ถูก
เออ จริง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  หลายช็อตแล้ว
ชอบ ชอบล้อไอ้เฮียเป็ดมัน
หลายวันแล้วด้วยนะ
สงสารบ้างไอ้สัตว์
ทำไมทำไมทำไมโหต้องบูลลี่เพื่อนด้วยวะพี่ไม่เคย
ผมไม่ได้บูล
เออเจ็ด
ทำนิสัยแบบนี้นะเว้ย
ลี่
เตอร์
เนี่ยทำไมต้องต้องต้องเป็นพลังงานด้านลบให้กับเพื่อนในทีมด้วยวะ
เออทำตัวโคตรสว่างเลยยัดแม่
เออ ไอ้เหี้ยเป็นพลังงานด้านลบให้กูทุกวันนะอิดแม่ เหี้ย อย่าให้กูพูดเลยอย่าให้กูพูด คุณแปดเนี่ยเอาไหมเอาไหมไม่เอากูไปทิ้งถังขยะแล้ว
ปีแล้วไม่ต้องยุ่ง
อ่า มึงจำคำมึงไว้นะ
อ่า เออ
แล้วรอบหน้ามึงไปหาเอง
ว้าวว้าวไอ้ไอ้ไอ้บอกว้าวบอก
เฮ้ยผมให้พี่ก่อนเลยพี่บอย
อืม
ไม่เอาไม่ต้องเสือกกูไม่เอาหรอก
พี่คือ อ้าว แย่
ไอ้บอยว่า
ตัด ทำอะไรก็เศร้าไอ้เหี้ยช่วงนี้ ไอ้เหี้ย เอ็ม สี่ ก็ไม่เจอโอ้
เออไม่มีเหมือนกัน
อยากได้อยากได้ปืนเคาะอ่ะ
มีมินิ
เออาร์ทำไม
เอ้ยเอามาดิ
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
ไหนบอกเอามาดิยัดแม่
อ่า
เออ
อ่าก้าวแล้วก้าวแล้ว
ก็เก่าสุดนะครับทำไมอ่ะ
ก้าวแล้วนะ
<laughs> เก่าสุดอ่ะ
ไอ้สัส
เฮ้ย
ทำไมว่าวันนี้
เสียงรถเสียงรถเสียงรถ ซ้ายพี่
เริ่มแค่ภารกิจใช่ไหม
ถ้าเขา ถ้าถ้าเขาจอดบ้านนี้ซัดเขาเลยนะ
อ่า
ดูอ่ะ
รู้เรื่อง
กระเป๋าไง ของลอยอยู่
กูขาดแม็กดำ
ไม่จอดไม่จอดไม่รู้ไปไหนละ
เอ
ใช่เราขึ้นมาเพื่อกิจไปกิน
เจอคูณไกลกว่าสามเหลือหน่อยนะไอ้เหลือ
เฮ้ยไอ้เหี้ยที่กูมีคูณสี่
ก็ขอหน่อย เออฝากเก็บให้หน่อยกูเก็บไม่ได้
ไม่รู้อยู่ไหนไงกูทิ้งไปละ
อ่ะ
อ้าว
ให้กูแวะเข้าไปหาไหม
ไม่เป็นไรคือกูใช้กูสามได้ เดี๋ยวกูไปรอ
คุณสี่คุณสี่อะพี่ผมเจอละ
เดี๋ยวกูไปรอตรงหลุมภาวกิจก่อน
โอเค
เก็บมาให้แล้วคุณสี่
ไอ้เหี้ยไม่มีปืนกลว่ะนะ
โอ้ย โอ้ยเรามากูมากูมีมินิเอ้ยกูมีเอสเคให้กูรู้มึงชอบ
พร้อมแล้วมีแม็กตำสไนอะไรเหลือเหลือบ้างวะ
สว่างไอ้เหี้ย
มีมอไซค์ตรงกูนะคันนึง
เฮ้ยพี่กำลังวิ่งแมว ตรงไหนอะเอาไว้ตรงนี้ใช่ปะไอ้ตรงนี้ใช่ปะ
ไม่มอไซค์อยู่ตรงพี่เลย
เอ็ดลูกไม่รู้กูวอร์มด้วย
มีคนยิงกันประมาณไป โซนเนี้ย
ไอ้เหี้ยไม่มีปืน
เอโฟ
ไม่มีปืนกล
ใช่เหรอ
เหลือบอยยิงวะ
ตรงกูตรงกูมี เอ เค อะเล่นปะล่ะ
ตรงพี่มีสกา
ไอ้บอยมันยิงโฟ
เออกูยิงวอร์มเมื่อกี้
อ๋อโอเค
เฮ้ยได้เคละ
เฮ้ยเฮ้ย อ่าโอเค ผมใช้ปืนอะไรอยู่อะ
เอเคไอเอเค
มึงเอา เอฟสี่
เอเคไอเอลอาร์ไง
เอา เอฟ สี่กูไปเล่นปะล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเงียบเงียบ
กูเล่นยังไงเคอะ
มอไซค์ที่ power grid
เออ
กูจะ
โอเคพี่
กูยัง
ไปดักเนิน
กูยังแค้นมันไม่หาย
มอไซค์ที่ power grid ตรงนี้โกดัง
อ่ะขึ้นไปเติมกันเดี๋ยวบอกว่า
แต่ค่อยแลกของอะ
แรกอะไร
ไปพี่ผมไอเป็ดมันเอาเอสอาร์ไหม
อ๋อมีแม็กดำเหลือปะวะ
เมื่อกี้เหลือแต่เก็บไม่ได้พี่เดี๋ยวค่อยไอ้นั่นไง
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเฮ้ยตรงนี้มีมอไซค์
เปลี่ยนเลยพี่บอยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ไม่กูใช้มอไซค์อยู่
เอางั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนเอง
บ้านขวานี่มีคนป่ะพี่กิน
บ้านขวาตรงไหน
เนี่ย
ใกล้ๆคือตอนตอนแรกที่พี่มามันไม่เห็นใครอ่ะ
เช็คหน่อย โอเค
เออตอนพี่ขับขึ้นมา
หยุดไปก่อนหยุดไปก่อนหยุดไปก่อนเรา formation เดิมเลยเนี่ยที่เรา
ใช่
อ่ะ
เล่นเนี่ยแหละ
จะเข้า
โอเคฟังฟังฟังอยู่ข้างในอยู่ข้างในเลยในโกดัง
เข้าบ้านขวาก่อน
ข้างในโกดังเราอยู่ข้างในโกดังเฮ้ยดับเครื่องเดี๋ยวมอไซค์อ่ะบอย
เดี๋ยวพี่
อะไรนะ
บอยดับเครื่องหน่อยเดี๋ยวมันจะได้ยินมันเห็นมันมันมันได้ยินมันได้ยินมันได้ยินเสียงมอไซค์มันโดดดูแล้ว
อ๋อ
เอาอะไรไม่อะไรพี่
ไม่ใครยิงกู
อยู่ชั้นสองชั้นสองในโกดังอยู่ชั้นสองโดดดูอยู่
อุ้ย
ตัวชุดดำ ระวังมันสลับให้ลูกนะเว้ย
มีคนยิงกูด้วยว่ะใครยิงกูวะ
ไม่รู้มองซ้ายหน่อยเดี๋ยวมองสลัมให้หน่อยเดี๋ยวสลัมบ้าน
น่าจะสลัมยิงกูปะ
ใช่เหรอสลัมบ้านนะ
เฮ้ยเออมุมกูมันคนอื่นยิงไม่ได้
โอเคโอเคงั้นก็ไปไปได้อยู่แต่กูไม่ได้ยินเสียงปืนเลยนะสลัมอ่ะ
ไปเก็บเสียงเก็บเสียงเพื่อน
เออเออเอออยู่ในอยู่ข้างในโกดังตัวหนึ่งไปไปได้ที่มันจะส่งเพื่อนมาชิดเนินซ้ายกูอ่ะ มาช่วยกูคนหนึ่งเด็ก
ฟังด้วย
ยังหรอกพี่ยังหรอก
ที่มา
ไอ้บอกไอ้บอกว่า
ชิดเนิน
ข้างใน เอล อาร์
เนี่ยสลามบอยสลามยิงมินิเก็บเสียงเพื่อน
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวละ
โอ้วงซ้ายปะเนี่ย
มีเสร็จอยู่พี่
งั้นกูถอยนะกูถอยก่อนเอารถ
แต่ก็วงวงก็มีโอกาสกลับมาหาเรา ถ้าตกมาหาเราคือเราหลอมสัตว์เนี่ย
เออเดี๋ยวพี่ไปถอยไปติดรถก่อนเพราะรถอยู่หลังเนินนี้
ไม่อยู่ได้แหละพี่ผมมาหาพี่ละ เดี๋ยวเล่นด้วยกันสองคนเอาคูณสี่ไปพี่อะ
เออ
ซุ่ม
ผมกำลังหานั่นให้อยู่พี่ปอยแม็กดำ
พี่ใส่แต่ปืนกลนะมินิพี่ยี่สิบนัดมันก็ได้อยู่อ่ะมันก็ไม่ได้แย่ แต่ถ้าได้มันก็ดีอะ นะ
พี่ผมผมว่างอยู่ผมกำลังฟาร์ม
บนบนหัวกูมองเห็นปะ
เฮ้ยเห็นแล้ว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 สลัมเห็นแล้วตัวหนึ่ง
ไปแล้วไหน อ๋อสลามเออสลามเก็บเสียง
บนหัวบนหัวหินกูอ่ะมองเห็นปะ
ตัวหนึ่งพี่ผมอาจจะยิงสลัมน็อก
บนหัวพี่เหรอ
ถ้าสลามยิงเนาะน่าจะมีตัวเดียวเป็ด
ผมเห็นนะผมเห็น
ไม่ถ้าถ้าถ้าน็อกเราจะทิ่มเลย
ได้
เห็น
โอเค
ครับได้
คนด้วย
ติดมอเตอร์ไซค์เป็ดกี่ล้อ
ได้แล้วแม็กดัมสไนพี่บอย
สวย
ขอยัดแม่ นอกแรกอย่างเงี้ยมันแอบละนอกจากมันจะวัดกับผมอะ
มอเตอร์ไซค์เคลื่อน แสดงว่าตัวกักเว้ยเพราะว่ากินตัวกักแน่เลย
กูหกเหลือนะเก็บไว้ให้
เออขับมาจอดขับน่าจะขยับไปด้านหน้าตรงนี้
เจ็บละ
ถ้าไปตรงนั้นแสดงว่ามันน่าจะอยู่กับเพื่อน
เป็ด
ในภาวกิจน่าจะมีสองคนไม่น่าใช่ตัวเดียวละ
ลำเจ็บละ
เฮ้ยคุณแปดเหลือว่ะ
เก็บมา
เออ
มีมีกันหมดแล้วมั้ง
เลยพี่ไม่มีอะไรเลย
ไอ้กีนคนเดียวบ้านที่ไม่มีอ่ะ
เป็ดเป็ดพี่ฝากหน่อยเดี๋ยวพี่ไปเอามอเตอร์ไซค์ก่อนไอ้ไปเอารถกระบะก่อนรถกระบะอยู่แถวนี้ใกล้ๆ
ระวัง
พี่พี่ใช้คุณอะไรอยู่พี่พี่บอย
คูณแปดพี่ชายคูณแปด
แม็กดำพี่
ก็ไอ้ที่กูบอกว่าไม่เอาก็คือกูได้คูณแปดพอดีตอนนั้นอะ
กูใช้คูณสี่
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เอ้า
บักกี้มาบักกี้มาทางกู
เออเออกูได้ยินแล้ว
ไปพี่
ดับเสียง
มองให้อยู่หน้าจอดเดินต่ำใช่ป่ะเพื่อน
โบโบโบมึงเนียนไว้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขับมอไซค์ออกให้มันคิดว่ากูออกเออ
คิดว่า โอเคพี่ โอเคครับคิดว่ามันอาจจะจอดแถวนี้อาจจะจอดแถวนี้นี่นี่
มาให้พี่หน่อย
อาจจะอยู่หลุมนี้ด้วยนะระวังด้วยนะเป็ดมันดับเครื่องยาวเลย
เออ
เนี่ยกูล้อหลอกมันละโบ
ยังไม่มีเสียงอะไรพี่
เออ
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่กับกูเลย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 
โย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 
อ๋อเจอแล้วเนินหน้าบ้านเนินหน้าบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย มามามาก็มี ยิงได้ป่ะ
เนินหน้าบ้านที่พี่ยิงยิงได้ หนึ่งนัดสองนัดเจ็บป้าหมอเจ็บป้าหมอ
เจ็บเจ็บ อ่ามันเดินไปเลาะเลาะเลาะ
ตรงไหน
หลังหินหลังหิน
เลาะตามหินเลาะเลาะตามหิน
สามนัดสามนัดสามนัด
ได้ยินแล้ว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 
ซ้ายก็มีพี่กินซ้ายก็มีซ้ายก็มี
โอเคเดี๋ยวพี่ดูซ้ายโอเคโอเคโอเคโดนไปสามเมตรหลังก้อนหิน
ผมดูผมดูซ้ายให้ ผมดูได้ผมดูได้
เฮ้ย
พี่ทำ
ไอ้เหี้ย
ซ้ายยิง
ตัวนี้ให้หมอเอาให้เดี๋ยวพี่เอาให้พี่เอาให้
สายยิงสายยิง
โอ้กูยิงกูยิงซ้ายไม่
ผมน่าจะน็อก
เฮ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะโหไอเป็ดระวังหลายตัว
ได้เลยว่ะ หัวแตกหัวแตกหัวแตกตัวนึง
โอเคเป็ดมีใกล้ตัวหนึ่งมีใกล้ตัวหนึ่งเป็ด ใจเย็นใจเย็นอย่าเร่งมาก
ไอ้ไอ้ไม่น้องไอ้ไอ้กูยิงได้ผมกูยิงได้กูยิง
มีสองตัว
เออ
ได้ผม
เฮ้ยกูค้าง
เป็ดพี่ค้าไม่อยู่เป็ดพี่ค้าไม่อยู่
เดี๋ยวผมไปช่วยผม
ไอ้เหี้ย ไลฟ์เซิร์ฟเวอร์แม่งเป็นอย่างนี้ตลอดเลยวะ ขึ้นเดี๋ยวผมจะขึ้นเขา
เดี๋ยวตัวเขากินหลังกล่องวะ
พี่บอยไอ้เหี้ยภาวกิจ
ถอยลงเนิน
ซ้าย
ยิงมา
ถอยลงเนินถอยลงเนิน
มันยิงว่ะ มันถอยละ
น่าจะถอยแล้วพี่บอย
เพราะว่ากิจยิงว่ะมันเอาไม่ได้โบ
ยากพี่
ไม่
ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่
มา
ปล่อยปล่อยให้มันถอยได้
เป็นไร
ชิปพี่ฟังเงียบเงียบเงียบชิปพี่สองตัวชิปพี่ชิปพี่ชิปพี่แล้ว
ป่ะแล้ว เอ๊ะ
รออยู่รออยู่มาซ้อนหน่อยเร็วๆกูว่ากูได้น้องหนึ่ง
อยู่หลักอยู่ใต้เนินไว้อยู่ใต้เนินไว้
มันถอยไปแล้วผมไปที่พี่กิน
ไม่รู้ว่ามันถอยไปไหน
ฟังนะฟังนะฟังนะเป็ดนอนอยู่หน้าพี่ตรงนี้หนึ่งตัวแล้วตัวเอาคาค้ำเป็ดยิงคายพี่เดี๋ยวพี่จะช็อตตรงนี้ให้แกปะ
โอเค
ยิงคายพี่หน่อย เนี่ยคาส่วนพี่ค้างเลยพี่รอให้อยู่เจ็บแล้วบอกเจ็บแล้วบอกเดี๋ยวให้
มองไม่เห็นคาเอาตัวนอนได้ตัวนอนได้
สวยเหลือตัวคา พี่ค้าไม่อยู่พี่ค้าไม่อยู่เป็ดวิ่งได้นะถ้าจะวิ่งอ่ะพี่รอพี่รออยู่ ถอยถอยถอย
น่าจะทิ้งละ
ซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
อันนี้ในในนี่ยิงผม
แต่ภาวเกตนะภาวเกต
ภาวกิจ มีเป็ดหรือว่าอะไร
ยิงผมเนี่ยยิงผม
ยิงแปดยิงแปดยิงแปด
เออ แต่ภาวกิจสามตัวกูเห็นครบกูเห็นครบ
โอเค
ภาวกิจสามตัวสามตัว
เฮ้ยวนได้นะวนกลับซ้ายได้วนกลับซ้าย
เรื่อง
โอเคดูนะหนึ่งสองสามสามตัวอยู่ตรงนี้หมดเลยเห็นครบเลย
ได้กลับล่างอ่ะ
หมายถึงว่าจะเข้าวงเหรอเป็ด
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
ไปทางไหน mark เลยเดี๋ยวพี่นำให้
เน่เราวนกลับได้เราวนกลับได้
โอเคโอเคโอเค กูนำให้ก่อนนะ
เออกูไปเอาเอา
ลงสุดเลยใช่ปะเป็ด
ใช่พี่
ไปเอารถกระบะ
ไอกระบะนั่นไปไหนวะโบ
เนี่ย
เออมันมันถอยไปมันตรงประมาณตรงนี้พี่มันถอยไปถึงนี่เลยครับ
โอเค
เราสามารถลงไปได้เลยพี่แล้ววนๆไปได้เลยครับไม่มีปัญหา
เดี๋ยวเดี๋ยวทวนก่อนนะก็คือไอ้ตัวที่ขับรถมาจอดตรงนั้นนะแสดงว่ามันคุณภาพกันนะหมายถึงว่าตัวที่พี่ยิงอ่ะ
โคลโคลตี้กับพาวเวอร์กิจอืม
เออเออใช่ใช่
น่าจะเพราะว่าพาวเวอร์กิจเป็นคนยิงผม
พี่บอยผมจะพี่บอยผมจะไม่เห็นใครเลยนะจะถึงบนเนี้ย
โอเคนั้นพี่ออกขวาไปเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา
เออออกขวาเลย ไม่เห็นใครเลยไม่เห็นใครเลยผ่านนี้ได้ผ่านบ้านตรงนี้ได้นะคิดว่าคิดว่าได้ เพราะมันจะมี buggy จอดอยู่เลยอ่ะ
โบโบน้องเก็บคูณแปดมาให้อยู่ใช่ปะ
เก็บอยู่พี่เก็บอยู่
เออโอเคน้องโอเคโอเคโอเค
ตามมากันทันเปล่า
พยายาม
ผมอยู่
กูกำลัง
พยายามอยู่
ห่างพี่เยอะอยู่อะห่างว่างพี่เยอะอยู่อะพี่บอย
ห่างห่าง ห่างกูห่างสุดเลย
แต่เข่าวนผมไม่เห็นนะ เข่าวนหน้าพี่ผมไม่เห็นนะผมเห็นแค่ทางซ้าย
โอเค เอ่อพี่ได้ยินเสียงตรงนี้เป็ด
โอเคพี่
mark หนึ่งถ้าเราต้องเราอ้อมต้องอ้อมเยอะกว่าเยอะกว่านั้น
ไอ้หน้าเรามีปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เราจะเริ่มจากไหน
ว่าผมเอาแค่เข่านี้ก่อนดีกว่า
เอามาร์คหนึ่งอะเหรอ
ได้เนี่ยเข่าหน้าผมเนี่ยไอ้เข่าบ้านโกลเด้นแคทเนี่ย
พี่
ข้างหลังเรามีคนนะเลียบเขาไปตรงโกดัง
อ่ะ ตอบละ
เฮ้ยมันคว่ำด้วยว่ะ เฮ้ยเฮียยิงได้ปะวะมันไกลมากเลยว่ะหกร้อยเมตร
มีคน
พี่เราตามเป็ด มีไหมเป็ด
เนี่ยมีคนเห็นปะมีคนมองเห็นปะ
ตรง ตรงไหนพี่
ตรงไหนพี่
โอ้ยรถรถรถเย็ดแม่รถกูไหลเย็ดโลแต่เพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง
เป็ดให้พี่ไปไหนให้พี่ไปไหน
เห็นแล้วพี่บอย
ประเด็นผมไอ้สัตว์เย็ด
โอเค
เห็นปะเต็มเลยเต็มเลย
ไม่ยิงเฉยเย็ดแม่เอาใหญ่นะ ตรงไหนเต็มพี่ มาร์คสี่เหรอ
ใช่นี่นี่ตรงตรงไฮไลท์ใหม่อ่ะ
เอ้าล่างผมอะนะ
ตรงเขาเนี้ย ตรงเขาเนี้ยตรงเขาเนี้ยเออเขาเนี้ย
ยางมันแตกยางมันแตกยางมันแตก
อ๋อโอเค มามาตรงพี่ออกก็ได้นะแค่ตรงแค่ตรงนี้ก่อน
เออเออพี่มาพี่มาพี่มา
กำลังไป กูกำลังไป
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เฮ้ยสวยพี่เฮียของจริง
เฮ้ยพี่
ไอ้ตายเหรอ ตรงที่มึงมาใช่ป่ะบอยเดี๋ยวกูดูให้
เนี่ยสามให้หน่อยสามให้หน่อยไฮไลท์ใหม่
เห็นละ
อ๋อเป็นสโมกว่ะเพื่อนมันสโมกว่ะ
มันมัน smoke อ่ะเฮ้ย smoke ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่กลางทุ่ง
กลางทุ่งเย็ดแม่
ตายแล้ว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 
โอเคสวย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว อ่ามีคนขับมอเตอร์ไซค์ไปรับไอ้บอย
เฮีย
เนี่ยสองตัวสองตัวสองตัวกี่ร้อยเมตรวะ
เออเออกูถอยละ
ฟังนะพี่ในเมืองเคลียร์ในเมืองเคลียร์
โอเคโอเคโอเค ในเมืองเคลียร์เนาะ
ใช่ใช่ในเมืองเคลียร์เราไปเล่นตรงนี้ก็ได้
เออเดี๋ยวพี่ เอาง่ายพี่ตามเป็ดอยู่เรื่อยๆตอนเนี้ย ใกล้ๆกับเป็ดอยู่
เฮีย พี่บอยเกินเกินไปบ้างนี้
เออ <laughs> แล้วกูยิง
แม่งไกล
<laughs> โดนทุกนัดไอสัตว์
ไอ้เหี้ยได้ยินพวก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 น้อง ตัดสะดุ้งเลยกู
ตรงนี้มีมอไซค์จอดอยู่เป็ดข้างบน mark หนึ่ง
ได้ผมเห็นแล้ว
เฮ้ย
โอเคโอเค
เราเข้าเมืองก่อนพี่ เฮ้ยโห
พี่ตามไปนะ
เฮ้ยวงสวยเราเลยนะถ้ามึงเข้าถึงตรงนั้นอ่ะ
เออ
แจ่มเลย
เฮ้ยเป็ดเข้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะนะ
<laughs>
ตัดกลาง
มึงเข้าไปคือไม่มีคนยิงถูกปะ
เออ
ทะลุไปเลยนะโอเค
มีหมวกสองไม่เปลี่ยนนะ มาเล่นอยู่ในโกดังเว้ยมาเล่นโกดังหน้าผมเว้ย
ขับไปทางโซนขวาเหรอโบโซนโกดังเหรอ
อ่าพี่ผ่านผ่านผ่านตัดเมืองเลยพี่ตัดเมืองเลยมันไม่มีคนเลยเว้ย
เนี่ยขับขับผ่านผ่านถนนมาเลยพี่ ผ่านผ่านถนนมาเลยพี่บอย
โอเค
เปลี่ยนเป็นมินิซะด้วย
เมื่อกี้ตี้อะไรอ่ะ
เออพี่ได้ตรงนี้นะเป็ด
อ๋อเมื่อกี้เป็นที่
แฮมอ่ะแฮมอ่ะ
ได้พี่
ผมจำผมผมจำผมจำชื่อเขาได้พี่แต่คือผมไม่รู้ชื่อชื่อตี้เขา
ชื่อแฮมอะไรไม่รู้อ่ะ
แต่ไม่ใช่ Golden Cat Los Santos ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตี้กันพี่
อ๋ออันนั้นอันนั้นอันนั้นที่ในภาวกิจเพื่อน
หาที่เก็บรถอ่ะ
ก็คือที่ในภาวกิจ
เขาอยู่กับดังหน้านะ
เป็ดให้พี่ได้ตรงนี้ไหมเป็ด
เออ เนี่ยน่าน่าจะพอเก็บ
กดเอ็มดูหน่อย
ได้พี่ได้ได้เล่น
รถได้
เออเออโอเคครับ
ได้พี่ ใครยิงเก็บเสียงวะ
มี first aid เยอะนะอยู่ตรงกูเนี่ย เฮ้ยทำไมบ้านนี้เงียบจังวะฮัลโหลเนี่ยซูมนี้ mark สามโคตรเงียบดูดิ
เออกูก็ส่องส่องไม่เห็น
บ้านบ้านแฟนผมก็ไม่เห็นเหมือนกันพี่
อ๋อมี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 คนวิ่งอยู่ตรงเขานี้อยู่อยู่อยู่ด้านซ้ายด้านซ้ายตรงนี้ตรงนี้นี้เสื้อขาว
เฮ้ยหลังมา
เฮ้ยรถมาในเมืองรถมาในเมือง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วกูกลับมารับอยู่
มันจอด
โอเคจอดในเมือง
เอาจอกันข้ามจอกันข้าม
โอเค
เจออยากเอารถมึงแอบชิบหายแล้ววะไม่ทันละเออไม่ทันละขยับมันก็ได้ยินอยู่ดีกิน
รถกูเหรอ เออเออเข้าใจอยู่
เราจอดนิ่งๆดีกว่าทำตัวเหมือนไม่อยู่ มึงเล่นชั้นหนึ่งได้ปะกิน
ได้ได้
เออมึงเล่นมึงเล่นตัวรับด้วยวะ
โอ้ยเหี้ยหนาวยิบหาย
จำเลย
กูบอกเลยนะไหมไอ้เหี้ยชาตัวเขาอะถ้ากูใช้คูณหกคูณแปดตายแค่
เออ
แม่งเอ้ยโคตรเซ็งเลยไอ้เหี้ย เรื่องสามนัดไอ้ห่า
แม็กโซนัส
นัดหลังๆมึงเบิ้ลไม่โดน
แม็กโซนัสกับลอสซันโตสอันเดียวกันปะ
ไม่ไม่แม็กโซนัสจีซี
เพราะไม่ไม่ไม่พี่
น้ำมันกูเหลือ
ลอสโตตีซิก
น้ำมันมอไซค์กูเหลือขีด
ตีซิกใช่ป่ะตัว
ไม่ใช่
เดียวนะ
ลอสโตอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนาว
ใครวะ
บริมอบริมอ
อ๋อย้ายไปบริมอร์แล้วเหรอ เยลซันโตแม่งสามทีมเลยกูจำไม่ได้แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมีฟรีตัวหนึ่ง
เราขอบวงเราขอบวง
โอ้โหวงสวยจัด
สวยจัดมีฟรีตรงเนี้ยตัวหนึ่งมาร์คสามพี่กีเนี่ย
อืม
ใช่ครับมาร์คสามตรงนั้นนะเสื้อขาวอะอยู่ตลอดเลย
ได้ ถ้าถ้าน็อก
เย็ดเค
เห็นละ
ถ้าน็อกคือได้เลย
กินมึงพอรับตรง
เห็นละ
mark หนึ่งได้ปะถ้ามันมาชนแบบเรายิงมาหา
mark หนึ่งเหรอแป๊บนึงกู
ถ้าจะ
มุมยิงฟรีได้ปะ
ลองดูให้
ยิงบอกนะ
เอ้ยกูยิงได้อยู่
คือไอ้เหี้ย mark หนึ่งมันต้องรอมันวิ่งเข้ามาเลยว่ะเพื่อน
อุ้ยเหี้ยกูเปิดมุมนี่หว่า
เฮ้ย
อย่างเดียวเลย
เออ
ไอฝั่งตรง
หรือไม่ก็
กูยิงได้อยู่
ข้ามที่มัน
ต้องให้กูไปเล่นตรงนี้
กูยิงได้
ไอฝั่งตรงข้ามที่มันจอดอ่ะมันจะอยู่ mark สี่นะถ้ามันจะดันเข้ามาฝั่งตรงข้ามที่มันจอดที่มันจอดกับเราอ่ะ
มอไซค์บอย
เออได้ยินละ เดี๋ยวกูหามุมช่วย
เฮ้ย
อยาก
รับก่อน
นี่ในห้องน้ำนะมึงเลยบอยยิงฟรีเพื่อนยิงฟรีมากๆ
กูอยากซัดไอ้เสื้อขาวว่ะกูซัดมันเลยแล้วกัน
mark สามกู mark สามกูมึงยิงฟรีมากๆเลย
mark สามเหรอ
โอเคมันเข้าไปแล้วว่ะ
กูเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เห็นแล้วอยู่ในสโมก
ไปซ้ายซ้าย
กูไม่เปิดเสียงดีกว่าวะเผื่อรับ
ซ้ายซ้ายขึ้นรถ
เออเออกูยังกูยังไม่เปิดกูยังไม่เปิด
เผื่อเรารับในเมืองไอตัวนั้นมันอยู่ไกล
ซ้ายขึ้นรถ อาจจะหาผมมาหาผมแน่นอน ลงเรารับชั้นหนึ่ง
พี่มาซ้อนพี่มาซ้อน
เออ กูเจ็บมาก กำลังไปช่วย
ขับผ่านไปขับผ่านไป
ขับทะลุไปในเมืองไปทะลุไปทุ่งทะลุไปทุ่ง
ขวาขวาไม่บอยขวา
กูโดนที่อื่นยิงมาแป๊บนึง
รถจะระเบิดรถจะระเบิดรถจะระเบิด
ลงแล้วลงแล้ว
น็อกสามบ่อยสามบ่อย
ไหว
เออสวยตัวหลังมา
ไว้
ไอ้บอสตายด้วยไอ้บอสตายด้วย
คนดูพี่ว่าใช่แล้วสเปรย์ปืนกลไม่โดนสักเม็ดกูควักไอ้ด้วยอามาปักปักล่วง โอ้ไอ้ได้แล้ว เอ็ม สี่ กู แม่
บนเขายิงกูมาว่ะ
เออ
กีลองในเมือง
ดูดูดูตลอดไม่ต้องห่วงเพื่อนดูให้ตลอด บอยบอยบอย ในเมืองอยู่ตรงนี้นอกวงจะต้องวิ่งเข้ากราฟนี้จะวิ่งเข้าฝั่งปั๊มเว้ยหรือไม่ก็วิ่งมาตีกูมีแค่สองอย่างมึงมันอยู่ตรง
เออ
mark สามเลยสองตัว
รู้เรื่อง
เออ
เฮ้ยบ้านนั้นตีกัน
ทางทางเป็ดกับทางเฮ้ยเป็ดกับโบมองเนี่ยได้ยินเสียงปืนปะตรง
โกดังโกดังโกดัง
mark สามพี่อ่ะใครสักคนรอรอยิงหน่อยได้ปะสัก
โอเคพี่
อ่ะเดี๋ยวผมหามุมก่อนเดี๋ยวผมหามุมก่อน
คนหนึ่ง เออไปลองดูดิกดเออเออโบหาดิหน้าปั๊มเลยโบเออหน้าปั๊มหน้า
เฮ้ยมุมผมได้มุมผมได้ถ้ามันจะข้ามอ่ะ
หน้าปั๊มหน้าปั๊มเลยโบเห็นปะ
บ้านนี้มีคนบ้านนี้มีคน
เนี่ยโบมันอยู่ตรงเนี้ยสองตัวหนึ่งสองดูดิดูกราฟพี่
พยายามดูอยู่พี่พยายามดูอยู่
สองตัวเออเออเออ ท่านปูนอ่ะอยู่ท่านปูนอ่ะ เห็นเป็นตัวเลย
ผมรอแจมโกดังอยู่แป๊บนึงพี่
โอเคโอเคเป็ดใจมันเลย สมอง สมองสามลูก วิ่งออกมาเจ็บตัวหนึ่งเจ็บตัวหนึ่งจะตีจะตีจะตีแน่นอน
ดูอยู่ดูให้อยู่ดูให้อยู่
ซ้ายน็อก
หัวแตกหัวแตกตัวหนึ่งสองตัวหน้าโหลบอย
พี่ดูให้
รั้วซ้ายรั้วขวารั้วซ้ายรั้วขวา
พี่ดูให้อยู่
โลโลซ้ายโลซ้าย
เขาข้ามเขาข้ามไม่ได้หรอกพี่
โลซ้ายเพื่อนโลซ้าย
โอเคข้ามไม่ได้ข้ามแล้วบอกนะเป็ด
ดูอยู่เหมือนกันดูอยู่เหมือนกัน
เออข้ามข้ามไม่ได้หรอกพี่เห็นพี่เห็นหมดเลย
เฮ้ยกูโดนยิง ปั๊มยาว
ข้ามยากข้ามยากเห็นแล้วตัวหนึ่ง เจ็บหนัก
วิเย็ดแม่ข้างหลังยิงผมโอ้โหไกลๆยิงด้วยเอ้ยแต่ผมแต่
ผมหลบได้เปล่า
หลบได้หลบได้หลบได้แต่มึงต้องปีนขึ้นมา
แต่กูต้องไปปีนจากบ้านมึงถูกไหม
เออมึงต้องสโมกขึ้นมา
พี่สองคนพี่สองคนต้องเอานะ
ได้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 พี่
ไม่แต่กูปีนไอ้นี่ขึ้นมานะเว้ย
เออกูรู้ละ
กูปีนเหล็กมึงต้องสโมกตามเหล็กมาเรื่อยๆถ้ามึงขึ้นมาเปื่อยๆโดนน็อกแน่
เหล็กเหล็กทางไหน
มันมันระเบิดมา
เหล็กซ้ายเหล็กซ้าย เนี้ยเนี้ย ว่าปล่อยกูตายดีกว่า
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
น็อกตัวหนึ่ง
เออ
สวยบอย
ต้องช่วยก่อน
น็อกสอง
สวยบอยสวย
หมดหมด
โอเคโบ
เพื่อน
หมดหมดหมด
ตอนนี้แหละโบโบมา
เออ
หมดหมด
โบสโมกมาโบสโมกมา
เออ
ทักมาร์คสี่นะ ต้องไวกว่านี้นะไม่งั้นตายนะเว้ย
เออ
มีอีกเหรอกินมีอีกเหรอ
ไม่เจอนะไม่เจอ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 
โอเคโอเคโอเค
เอาตอนขึ้นได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเย็ดแม่มึงแม่งตำนานว่ะ
สวยบอย
เฮ้ย
ขึ้น
เก่งมาก
โอ้โห
ขึ้นที่สูงได้คือตำนานเหรอ
แม่
อ้าว
ไอสัตว์เหมือนเลี้ยงกูไว้อะ เย็ดแม่
เหมือนล่อเหมือนล่อซื้อกูอ่ะอันเนี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนเลี้ยงกูไว้เป็นลูกอะ ให้ความหวังกูแล้วก็แล้วก็มาพาความหวังกูไปเย็ดแม่
ห่วยหายเลยไอ้เหี้ยแล้วเม็ดเดียวด้วยนะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ชนชนนี่ได้มีตัวเดียว
ใช่ใช่ชนได้ เป็นโลก
ชนก็บอก
ต้องกินกินกับโบต้องไป
ได้หมด
ไอ้สัตว์ฟางเล่นสุดท้ายข่วยเฮ้ย
อยู่หลังห้องน้ำ
เฮลโล
ชนฟางได้ชนฟางได้โบ
ฝั่งไหนฝั่งไหน
อย่างชอบ
เอพี่
ฝั่ง
เออ
รู้เรื่อง
นี้ใช่ไหมฝั่งนี้ใช่ปะ
มึงมึงมึงเซตกันก่อนมึงเซตกันให้เรียบร้อยก่อน
อ่าอ่าให้โชว์ตรงไหนมึงบอกพวกกูดิ
ตรงฟางเลยตรงฟางเลย
ไอ้สัตว์
ฝั่งไหน
นี่ไงกูมาให้
ต้นฟางแถวเนี้ยพี่
อันนี้ใช่ไหม
แล้ว
เนี่ยเนี่ย
เออ
โอเคไอ้โบมาพร้อมป่ะ
เนี่ย พร้อมพร้อม
อ่ะพร้อมกันบอกแล้ว
เฮ้ยสองตัวมันวิ่งมาฟางตัวหนึ่ง
โอเค เอาไหมเอาไหมยกได้ไหม
ต้องไฟต้องไฟต้องไฟพี่
เอานะ
เนี่ย
กูขับ
ฟางในฟางตัวหนึ่งนะตรงฟางเลยตัวหนึ่ง
เฮ้ยงั้นจนฟางขวาจนฟางขวาพี่กีจนฟางขวา
เข้าใจกูตามมึงกูตามมึงอยู่
หลังห้องน้ำน็อกหลังห้องน้ำน็อกเหลือฟางเหลือฟาง เหลือฟางตัวเดียว
มาตายมาตาย
ตาย
สวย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 
มาตาย
เข้าน้ำบอกเข้าน้ำพี่คำให้พี่คำให้ สวย
รอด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 
เคเคเคกูตามมึงกูตามมึง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สวยมากบอก
มันยอดมาก
เนี่ยนะมัน
เอาไป the human เตสุลอ
พี่บอยมาได้นะพี่
เออมาแล้วมาแล้วออกแล้ว
ผมช่วยทำบนเขาให้
เออเดี๋ยวกูออกไปเล่นข้างนอกให้
ได้กองฟางได้พี่บอย
ข้างหน้าเป็นไงวะถ้าแบบจะไปชิดจะไปอะไรอะ
ก็ชิดชิดได้ต้องรอวงบีบซ้ายก่อนเพื่อนต้องให้วงบีบตรงนี้ก่อนให้วงบีบมาสามก่อนบอยรอวงหน้าเพื่อน
ใช่ต้องรอก่อนพี่
โอเค
วงหน้าเราก็ไปได้แล้วถ้าไม่มีคนเล่นตรงนั้นแล้วเราสบายแล้ว
พี่เกมขอเก็บมอเตอร์ไซค์ก่อน
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
มันมีบนเขา
เฮ้ยโอ เค
เออ
ว่ะเรา
ยางแตกนั่นรอรอได้
เราไปต่อได้ปะวะบนเขาอะ
มาร์คสี่เล่นได้ป่าวะพี่
กูจำได้ตรงนี้มันนอนได้มาร์คสี่เป็นนี่พี่
มาร์คสี่เหรอ
เล่นไม่ได้โดนบนเขายิง
ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมกำลังคิดอยู่ว่าเราส่งคนไปชิดเขาอย่างนี้ปะล่ะ
มีสองตัว
กี่ตัววะน่ะมันกี่ตี้วะน่ะทั้งหมดอ่ะ
เยอะนะมันเยอะเลยอะ
มันตี้เดียวกูเล่นแคทปะวะ
เป็นไปได้นะ
ถ้ามันตี้เดียวกูเล่นแคทไม่ตรงนี้เล่นได้นะพี่บอยมาร์คล่าสุดตอนนี้ที่ดูอะ mark สี่เล่นได้ ถ้า mark หนึ่งเราไปนอนในที่มันต้องใช้รถใหญ่พี่บอย mark หนึ่งอะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไป mark สี่แล้วก็พวกมึงค้ำหน่อยได้เปล่า
ได้
ได้
ได้พี่แน่แหละหินหน้าพี่อะ
แป๊บนึงเรื่องมอไซค์มา
ก็หินหน้าโบดิ
เฮ้ยบอลมาหาเรามาหาเรา
มอไซค์มาทาง
อย่าเพิ่งเสียเลือดอย่าเพิ่งเสียเลือดดับเครื่องมา
ไปแล้วดิไปบ้านแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงคุยอะไรนักหนาวะ
เฮ้ยพี่บอยที่ผมว่าวัดดวงดีกว่า
เอาอย่าแบบ
พี่บอยคิดเหมือนผมป่ะผมว่าวัดเข้าบ้านดีกว่าว่ะ
กูว่าบ้านมันเพิ่งผ่านไปชนกันเมื่อกี้ว่ะ
ใช่หรอ
เออเมื่อกี้มอไซค์เมื่อกี้เนี่ย เอาบ้านปะ
ไอ้ที่
สิบแปดคนนะเว้ยสิบแปดคน
เออบ้านดีกว่าผมว่านะบ้านบ้านบ้าน
ไป
บ้านดีกว่าเออขับรถขึ้นที่บ้านเลยเฮ้ยอย่างน้อยพี่บอยอะเข้าบ้านแน่พี่บอยก็เล่นแคทน็อกโอกาสดีเลยพี่บอย
อ่ะมามาไอ้บอกมา เอาขับเลยบอกขับเลยเอามึงขับเลยมึงขับมึงขับ
ไปพี่บอย
เร็ว
กูกับไอ้บอกแล้ว
เหี้ยรถผมยางหน้าแตก แต่ถึงนะแต่ถึงนะเออแต่ถึงนะถึงนะ
โอ้ยเหี้ยน้ำมันหมด
ถึงยังไงกูก็ถึง
โอ้ย เย็ดแม่พี่บอยน้ำมันหมดไอ้สัตว์
โอ้ยได้เหี้ย
โอ้ยแม่
น้ำมันหมดไอสัตว์เออ
แล้ว หมดจัดอย่างชอบ
โอ
นี่ยิงหัวกันเองปะเนี่ย
สมองให้สมอง
เออ
้ย
ให้สมองให้
ซัดหัวพี่ไปแล้ว
เหี้ย
สมองแล้วสมองแล้ว
ว่าแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหซัปเปอร์ว่ะมันไม่ใช่ตี
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอดอยู่
ชัปเปอร์อยู่บ้าน
เออดีระเบิดกาก
ก็กดเล่นแค่เจ็ดแม่ แต่สวยอยู่ไอ้โบรอด ออกกดเล่นแค่เขาย้ายไปเล่นนี่ เหี้ย พื้นที่ใหม่ ตาคอนเทนต์ว่าจริงๆ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สโมองพี่อีกไหมพี่กินผมจะเก็บศพพี่
ไอ้เหี้ย ยิงอย่างคมไอ้เหี้ยจบที่
พี่ตัวตัวท้ายตัวท้าย
เอา
คอนเทนต์ไอ้สัตว์
น้ำมันแกทำให้น้าดูแย่ ห้าร้อ ห้าสิบห้า
คอนเทนต์จ้า มอไซค์ก็ร้านร้านแตก
แต่ว่าไม่ได้มีรถสองคันเหรอโบกับพี่กินอ่ะ
อ่ายกโดนยก
อีกคันหนึ่งโดนเจาะใช่ปะ
รถเอ้ยรถกระบะโดนเจาะ
เออโดนเจาะ โดนเจาะหมดนะ
เออไม่เป็นไรได้ได้สวยแล้วสวยแล้วที่ลองมาจากตรงนี้ได้อะเพราะอยู่ตรงนั้นยังไงก็ตายอยู่ดี ไม่งั้นก็ต้องชนเขาอะ
เมื่อกี้แปลว่าโกลเด้นแคทตีกันบ้านนี้ดิ
ได้แม่งผมนึกว่าแม่งตีกันบ้านนี้ยัดแม่
ออกไปได้ป้าโบ นอนแม่งเลยเออ
เฮ้ยโอ้โห
มีคนเหรอ
ตอนแรกมันมีคนฉีกขวาจะยิงผม
เฮ้ยเกินไปไอ้เหี้ยวงบีบมันนะน่ะ สุดท้ายบ้านต้องตีกับ โห มึงถ้ามึงไปถึงตรงนี้ได้นะแหลมเลยนะ
แต่โกลเด้นแคทเขาโกลเด้นแคทเขาเคลียร์นะ
สาธุ
อ๋อนั่นแปลว่าโกลเด้นแคทเล่นฟรีกว่า
ให้มึงไอ้บอกว่ามึงเริ่มวิ่งเลยดีกว่าจริงๆมึงยังวิ่งแบบอย่างนี้ยังทันเลย
มึงดูพื้นที่ก่อนไหมอ่ะด้านขวามึง
ลองดูนะ
ไปดูไปดูดูดูข้างหน้าก่อนหน่อยดูข้างหน้าก่อนดิ
ดูพื้นที่ก่อนไหมอ่ะ
นี่เปิดบ้านว่ะ
อุ้ย
พี่
โห
โอ้โหอุ้ยข้างหน้ามีเนินจริงด้วยไอ้โบ
เม็ด
น่าจะ
เม็ดแรกเข้าหัวเลยวะ
น่าน่าน่าจะบ้านเห็นนะพี่บ้านมันยังอยู่ในวงพี่แล้วมันมีชั้นสองอะ
ไม่ไม่หมายถึงว่าด้านหน้าขวามือมึงมันมันเป็นเป็นเนินนะนอนไปต่อได้มั้งรู้สึก
วาย
สวยอยู่
แรก